ไงกัน
ผ่านจะเป็นพิธีกรให้สวัสดีครับ อ่าตอนนี้หนังก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือผู้กำกับนะครับผมผู้กำกับชื่ออะไรนะครับผู้กำกับเจ๋ง
อ่าครับผม
แล้วก็อันขอแนะนำตัวแต่ละคนครับผม
เอ่อชื่อเจ๋งฮะเอกลักษณ์อนันตสมบูรณ์ครับผมเป็นผู้กำกับเรื่อง หนังสั้นเรื่อง Google Girl นะฮะ
Google Girl นะครับผม
ครับผม
แล้วก็พี่
ผมสมควรศรีคำครับ เป็นพี่ชายของผู้กำกับครับ เป็นญาติ
อ่าวันนี้มาทำอะไรครับเป็นนักแสดง
เป็นนักแสดงสมทบครับ แล้วก็สารถีขับรถครับ ครั้งแรกในชีวิตครับ ตื่นเต้น
โอ้
ที่ทำเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วอันนี้นางเอกหรือเปล่า
อันนี้คนข้างบ้านอ่ะ
แม่นางเอก
อ๋อนี่แม่นางเอก
อ่ะผ่านเป็นนางเอกเลย
นี่ดำใหญ่นี่ดำเล็ก
อันนี้พี่พี่อะไรนะครับ
พี่ธารทิพย์
พี่ทานทิพย์
พี่ธารทิพย์นะครับผมก็เป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็นี่นางเอกน้องอ้ำ
ต้องอ้าว
อัมพัชราภา
เขิน
อ้ำพัชราภาอ้ำอึมเนี่ย
อ่ะเร็วสิ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
อ่ะพูดเลยมองกล้อง
อัมพัชราภาพ
ชื่ออะไรนะพูดดัง
ชื่ออ่ะชื่ออะไร
น้องอะไรคะ
หม่
พูดดังๆหน่อยเมื่อกี้เวลาเล่นเวลาเล่นพูดดังมากครับคนนี้
ดังดัง อ่ะเลยเอาเลย
สุดยอดเลย
อ่ะชื่อ
เล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นดาราอะไร ดาราที่ถามพี่
ๆเอก
ดารานำ
เล่นเล่นเรื่องเล่นเรื่องอะไรในวันนี้รู้ไหมเนี่ย
เจอกันแต่
อ่า
เหลือเกิน
เจอกันเจอ มาเล่นเกี่ยวกับอะไรเรื่องอะไรตามหาอะไร
ตามหาแหวน
คอลัมน์
ตามหาอะไร
ตามหาช้าง
เรื่องนี้จะจะเป็นไตรภาคหรือเปล่าครับพุ่งกับ
ของข้าขึ้นมา
อ่า ไตรภาคฮะทิ้งปริศนาไว้ให้
ลิง
ตามหาลิง
ขบคิด
อ๋ออ่าเดี๋ยวข้ามมาเลยก่อนอ่าน้องน้องอะไรครับ
แบงค์ครับ
น้องแบงค์ทำอะไรเอ่ย
ก็ ซาวเสียงครับบันทึกเสียงครับ
ลุงแบง
Sound Engineer
อ๋อเป็นบูแมนนะครับบันทึกเสียงน้องแบงค์นะครับผมแล้วก็พี่นี่
ต่อเข้า
โอ้โ
คือ
พี่ลบครับ
ห
พี่ลบครับพี่ลบเป็น
ครับ เป็นช่างภาพครับวันนี้
อ่าครับผมมาเป็น ดี พี ให้นะครับผมอ่าเดี๋ยวจะถามพุ่มกับเอ่อเป็นไงครับสองวันที่ผ่านมามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็สนุกดีฮะเป็น เรื่องแรกที่มาถ่ายที่ ในป่าฮะรู้สึกว่าป่ามีเสน่ห์มากแล้วก็ ถ่ายทำกับเด็ก <laughs> ประสบการณ์
ได้ประสบการณ์
เอาให้ใหม่
ประสบการณ์สุดยอดฮะ
อ๋อ
สุดยอดไหมหม่อม
ยอด
จะมาเล่นอีก
<laughs> สนุกไหม
เออ
ป่ะครับเนี่ย
สนุกเปล่า
เล่นอีกปะ
ไม่อยู่
<laughs> อยากมาอีกไหม
โอ้โหเขาจะเอาอ่ะ
แล้วนี่เห็นว่าเดี๋ยวต้องรีบกลับไปแล้วต้องรีบตัดเรียบต้องรีบส่ง
นะฮะต้องเหลือเวลาสองวันตัด แล้วก็ส่ง
อืม ก็คือเพราะเราเราจะได้เห็นกันเร็วๆในวันนี้
ก็คือถ้า อ่าเร็วมากฮะ
อ๋อ
เยอะมาก
ตัดแล้วก็ส่งส่งก็แกะ โอ้ย
พุ่มพุ่มกับจะขึ้น YouTube นะครับจะขึ้น Google ไหมครับ
เออ
มันต้องขึ้นเพราะชื่อเรื่องก็ Google อยู่นะ
เพราะว่าได้ได้ข่าวว่าได้งบสนับสนุนจาก Google หลายล้านเลย
อ๋อ อ๋อเรื่องนี้มีสปอนเซอร์นะครับผม
โหร้านนู้น
สปอนเซอร์เลย
พอได้จ่ายค่าตัวอยู่เจ็ดล้านกว่าบาท
ขอบ้างอันหนึ่งอันหนึ่ง
ด่า Google จะเข้าใจขึ้นไหม
ไม่ตอนแรกตอนแรกนี่คือผู้กำกับอาจจะทำ Facebook Girl
เย้
เออ
แต่ว่ามี Social Network ไปแล้วผู้กำกับเลยเปลี่ยนมาเป็นคู่แข่ง
อ๋อ อ๋อเป็น Google Girl
ชิงออก Google Girl ก่อน
อย่าไปโดนอย่าไปโดนลูกอย่าไปโดน
ไอ้ภาคสองเราต้องทำ YouTube Girl อะ
ไม่ได้โดน
YouTube Boy
มี เฟซบุ๊ก
YouTube Boy
ลงเฟซบุ๊ก
เอามานี่เร็ว
เฟซบุ๊ก
มา bye bye แล้วเสร็จแล้ว
อืม
โอเคครับวัน
ขอขอขอให้หนังชนะเลิศ
อ่ะ ก็มีอะไรจะพูดถึงผู้กำกับไหมครับอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย ก็อ่าผมเป็นตัวแทนละกันก็ยังไงเอ่อเราทุกคนทุกคนของเรื่องนี้ก็คือทำเต็มที่นะครับผมแล้วก็ที่ต้องการเออคือรางวัลจริงๆไม่ได้ต้องการเท่าไหร่แต่ต้องการให้คนได้รู้ถึงเอ่อความสำคัญของป่าไม้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะป่ามันมีอะไรน่าค้นหาฮะ
อ่า รางวัลนี้ไม่เอา
เอา
เอา
ได้ก็ดีฮะ
เอาอยู่เอาอยู่
เอาผู้กำกับบอกเอา
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ก็ขอให้ได้รางวัลขอให้ได้
เอา
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
รางวัลครับผม โอเคครับงั้น
ค่
ครับ
แค่นี้ครับบ๊ายบ
ะ
ไปได้ที่หนึ่งครับ
าย ไปกลับบ้าน
กลับบ้าน